ทำเย็น ภาพที่เห็นไม่เป็นอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะจ๊ะ วันนี้พามาทำวิธีการขยายเชื้อบิวเวอเรียนะครับ เมทาไลเซียม แป้งข้าวโพดสองร้อยกรัมครับ อุปกรณ์ต้องทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์นะครับ ละลายแป้งข้าวโพดด้านนอกก่อนสองร้อยกรัม คนให้เข้ากันแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดสิบห้านาทีแล้วก็เทลงไปในหม้อเลยครับ เทลงไปในหม้อแล้วต้มให้เดือดอีกสิบห้านาทีนะครับ แล้วก็เติมน้ำตาล น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลปี๊บก็ได้ครับ ผมมีน้ำตาลปี๊บใช้น้ำตาลปี๊บ อีกสองขีด เติมแล้วต้มต่อไปคนให้ทั่วครับ คนให้เดือดอีกสิบห้านาทีนะครับ เสร็จแล้วก็มา ทำเย็นนะครับ แล้วก็มาเตรียมโถอุปกรณ์ ฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่วครับ พื้นที่รอบๆด้วยครับ ฆ่าเชื้อ จากนั้นก็เอาแป้งที่กำลังอุ่นๆนะครับ เทใส่โหล แบ่งให้เท่าๆกันนะครับ อ๋อลืมไปน้ำประมาณห้าลิตรนะครับ ทำความสะอาดช้อนที่จะจะตักเชื้อนะครับ ผมฉีดด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้นี่คือเชื้อบิวเวอเรียครับ หนึ่งถุงประมาณ เกือบร้อยบาท โลนึงผมจะใส่ประมาณสักสองช้อนนะครับ เชื้อบิวเวอเรียนี่ปลอดภัยนะครับ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม รออีกเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาเทสกับหนอนดูครับ